ตามรอยพระพุทธบาท ยุคสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระบุรี ร่วมกับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ขอนำเสนอเส้นทางเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว หก จังหวัดภาคกลางตอนบน อันประกอบด้วย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรีค่ะ เส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางเชื่อมโยงที่หนึ่งได้แก่ เส้นทางของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอ่างทองค่ะ เที่ยววันเดียวไปกันสองจังหวัดเลยนะคะ อุทยานหลวงปู่ทวดอยุธยา อุทยานนครสวรรค์อ่างทอง หนองเจ็ดเส้นที่เราบอกว่าไปได้สองจังหวัดเลย ก็เพราะว่าทั้งสองสถานที่นี้อยู่ใกล้กันมากๆเลยค่ะ เป็นระยะรอยต่อระหว่างอยุธยาและจังหวัดอ่างทองสำหรับเส้นทางสายเอเชียที่หลายๆคนนั้นสัญจรผ่านไปมาในเส้นนี้ สามารถแวะเข้าเที่ยวที่อุทยานหลวงปู่ทวด ก็จะพบกับตลาดน้ำที่มีความอร่อยจากหลากหลายสถานที่นะคะ ที่นี่มีของขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ และอีกโซนที่อุทยานหลวงปู่ทวด ที่หลายๆคนนั้นยังไม่ทราบว่ามีด้วยนะคะ นั่นก็คือหอศิลป์กรุงสยามสามมิติค่ะ ซึ่งเป็นจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งแล้วก็ภาพสามมิตินะคะ แต่ว่าโซนนี้เนี่ยจะเสียค่าเข้าชมอยู่ที่ หกสิบ บาทค่ะคุณผู้ชม ส่วนเด็กๆราคา สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เปิดบริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์นะคะ และเลยมาหน่อยค่ะ จากอุทยานหลวงปู่ทวดเข้าไปอีก สอง กิโลเมตรเท่านั้น ก็จะพบกับอุทยานสวรรค์ อ่างทอง หนองเจ็ดเส้น ที่มีความสวยงามและมีเรื่องเล่าจากอดีตต่อๆกันว่าสถานที่แห่งนี้เดิมเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นที่อาศัยของสัตว์ที่ดุร้ายค่ะ ต้องมีการเส้นไหว้แล้วก็ขอด้วยอาหารเจนะคะ ก่อนที่จะจับปลา จึงเป็นที่มาของคำว่าเจ และเส้นไหว้ค่ะ และเรียกกันจนติดปากมาเรื่อยๆ ว่าหนองเจ็ดเส้นไหว้นั่นเอง แล้วก็เป็นที่มาของหนองเจ็ดเส้นค่ะ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และส่วนการประดับตกแต่งสถานที่นั้นก็สวยงาม ร่มรื่นไม่แพ้กันเลยค่ะ แล้วก็มีพันไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแวะปั่นจักรยานที่นี่ได้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่เส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางที่สอง นั่นก็คือจังหวัดสิงห์บุรีชัยนาทค่ะ เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ กับวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลจักรีเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีค่ะ สันนิษฐานนะคะว่าวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปไสยาสน์ขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าพระนอนองค์ใหญ่ค่ะ มีพุทธลักษณะนะคะแบบสุโขทัยที่มีความสวยงามและงดงามมากค่ะ มีขนาดความยาวอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เมตร สี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ พระหัตถ์หันไปทางทิศเหนือ พระเศียรหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ นอกจากนี้
เดี๋ยวเราจะเปิดภาพนี้ค้างเอาไว้ให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวผ่านภาพนะคะ และเชิญชมการแสดงชุดนี้ค่ะ กับการแสดงที่มีชื่อชุดว่ารำวงมหาดไทยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยมาทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ผู้ว่านำทีมเร่งรัดพัฒนาจังหวัดปลัดลำดับมา
อบตอบจเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอ
จับมือทำงานร่วมกันให้ทุกวันดีขึ้นเสมอ
ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เธอใส่ผ้าไทยกันให้สนุก พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยมาทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ทั้งเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราถ้วนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทาน้ำเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยมาทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงที พี่น้องท้องถิ่นไทย จึง อยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนเพราะเราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักกันกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่ มหาดไทยเพื่อคนไทย น้ำท่าประปาเรียบร้อยไฟต้องคอยดูให้สว่าง
ผังเมืองถนนหนทางที่ดินว่างตรวจตราท่วนที
ภัยพิบัติต้องเร่งบรรเทางานเสียเราเอามาทำให้ดี โอท็อปขายดิบขายดีเพราะเรามีหลายวิธีช่องทาง พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาดไทยมาทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วงทีพี่น้องและท้องถิ่นไทยนี้จึงอยู่ดีกินดีเรื่อยมา
สู้งานผ่านความอดทนเพราะเราเป็นคนของพระราชา
รำลึกถึงกรมพระยาดำรงราชานุภาพยิ่งใหญ่
เทศาภิบาลวันนั้นจึงสืบสานก้าวหน้ามาได้
รักกันกระทรวงมหาดไทยเราภูมิใจเกียรติในหน้าที่